พ่อก็ โอเคค่ะ ช่วงนี้
อากาศเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างคะด้านสุขภาพ
สุขภาพสุขภาพสุขภาพกายโอเคนะคะ สุขภาพใจก็อาจจะมีความเครียดเยอะหน่อยค่ะ
คุณนายกคะที่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทางรมวยุติธรรมอะค่ะมีการสั่งทบทวนสามระเบียบสำคัญ ซึ่งเขาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นเหมือนการสกัดไม่ให้คุณทักษิณได้ออกมาเลยค่ะ มองยังไงบ้างคะเรื่องนี้
อืม ก็ก็ก็หวังว่า จะเป็นไปตามกระบวนการอะนะคะ แต่คุณพ่อก็อายุเยอะแล้วนะคะ ถ้า ถ้าได้สิทธิ์ในการออกมาพักก็คงก็คงจะดีนะคะ เพราะว่าจริงๆอยู่ข้างในมันก็ไม่ได้ไม่ได้ดี
แล้วก็มอง
ตรงนี้มองว่าจะเป็นเกมการเมืองไหมครับเพราะว่าเหมือนว่าสกัดไม่ให้ออกมาทันในช่วงการเลือกตั้งอะค่ะ
เอาจริง ๆ ก็พูดถึง ตอนนี้ตัวดิฉันเองก็ถอยออกจากการเมืองเยอะแล้วนะคะ เยอะมากๆแล้ว แทบจะแทบจะถอยทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ปล่อย ทางพรรค ลุยไปนะคะ ก็คงต้องดูแลจิตใจคุณพ่อ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ